จุดบนนะคะ 76 เซนติเมตรค่ะ จุดล่าง 71.5 ค่ะ จุดบนนะคะคือ 70 เซนติเมตรค่ะ จุดล่างเหลือ 69 เซนติเมตรค่ะ
แสดงความยินดีกับหมายเลข 9 ค่ะ
9 ค่ะ
คุณจิราภาบริสุทธิ์นะคะ เป็นเช็คนะคะ
จะบอกว่าเป็นแชมป์ของเราในวันนี้แล้วก็กองเชียร์หลาย ๆ ท่านให้การเชียร์หมายเลข 9กันนะคะ
ค่ะรับมอบนะคะเช็ค ของขวัญนะคะมูลค่า 6,000 บาทจากมือเลยนะคะศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตราค่ะ
ค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ และที่สำคัญนะคะแสดงความยินดีกับการรับมอบผลิตภัณฑ์ตลอดระยะการดูแลเรือนร่างนะคะตลอด 3 เดือนนะคะ
3 เดือนนะคะ
จำนวน 24 ขวดนะคะ
ค่ะก็เรียกว่าหลังจากนี้กลับไปก็จะมีเรียวขาที่เพรียวกว่านี้อีกด้วยละกัน
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะคะ
ค่ะ จุดบนค่ะของคุณป้านะคะ 54.5 ค่ะ จุดล่างค่ะ 53.5 เซนติเมตรค่ะ จุดบนนะคะ 52.5 ค่ะ
และจุดล่างนะคะสำหรับขาที่ทำการเหลาค่ะ
ค่ะ จุดล่างนะคะได้ 52 เซนติเมตรค่ะ
ผู้ชนะเลิศนะคะเป็นแชมป์นะคะของมหกรรมการแข่งขันเหลาขาครั้งที่2นะคะ
หมายเลข3 ครับ
ได้แก่หมายเลข3นะคะ
ค่ะ ขอเชิญด้านหน้าเลยค่ะ
คุณอุบลวรรณศรีหิรันค่ะ
คือคุณป้าของเรานี่เองนะคะ
ต้อง เดี๋ยวต้องอธิบายอย่างนี้
เชิญค่ะ
ค่ะมอบเช็ค ของขวัญนะคะมูลค่า
เชิญรับรางวัล
5,000 บาทนะคะ อันนี้คือแชมป์นะคะครั้งที่2ของเรานะคะแล้วก็
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์สำหรับการดูแลก็คือมาเบิกได้
ค่ะ
ที่บริษัทนะคะก็ดูแลตลอด3
3 เดือนใช่ไหมคะ
เดือน
ค่ะ แต่ในระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการพูดคุยกับแชมป์เหล่าขาครั้งที่ผ่านมานะคะ
ค่ะเป็นพรีเซนเตอร์นะคะก็คือ
ค่ะ
เรียนเชิญอาจารย์ด้วยนะคะวันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยพร้อมกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้
ลดเพิ่ม
ลดเพิ่มไปอีกคราวที่แล้วลด9ใช่ไหมนี่ลด11นะครับ
โอเคเป็นกำลังใจให้กับคุณจิรภาบริสุทธิ์ด้วยนะคะ
ค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็เป็นกำลังใจ
ค่ะจุดแรกนะคะ เป็นจุดผ่านสะดือเราวัดออกมาได้ 83 เซนค่ะ จุดเหนือสะดือนะคะ วัดได้ 79 เซนค่ะ จุดใต้สะดือนะคะ วัดได้ 88 ครึ่งค่ะ จุดเหนือสะดือนะคะ วัดได้ 83 เซนติเมตรค่ะ จุดใต้สะดือนะคะ วัดได้ 98 เซนค่ะ จุดล่างก็วัดเสร็จแล้วนะคะ วัดได้ 54 เซนค่ะ จุดบนวัดได้ 55 ค่ะ
และคุณกวิตาหมายเลข2ค่ะ
ทั้งสองท่านเลยนะคะ ก็เป็นผู้ชนะของเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือนะคะให้กับผู้ชนะเขาเลิศของเราด้วยนะคะ
อันนี้ เป็นค่ารถ
ได้แก่หมายเลข6ค่ะคุณบัวผัน วงคำจันทร์นะคะ
โอเคครับ
ค่ะและลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญผู้เข้าแข่งขันทั้ง 7 ท่านนะคะ ขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันด้านบนเวทีเลยค่ะ ค่ะจุดผ่านสะดือวัดได้81เซนค่ะ จุดเหนือสะดือค่ะวัดได้75เซนค่ะ จุดใต้สะดือค่ะวัดได้83ครึ่งค่ะ ค่ะจุดล่างนะคะวัดได้63เซนติเมตรค่ะ ค่ะจุดบนนะคะวัดได้64เซนค่ะ
หมายเลข5นะคะคุณบำรุงจันหนูค่ะ
ค่ะขอเชิญบนเวทีเลยนะคะ
ค่ะ ผู้ชนะเลิศการเหลาขาได้แก่หมายเลข6นะคะคุณจันทิมาสรินนภากรค่ะ
ค่ะ
เราได้เห็นความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับโครงการ Trimming Fantasia นะครับ วันนี้เราจะมาหาข้อสรุปกันนะครับ ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นเป็นอะไร เพราะอะไรแล้วมันจะอย่างไรต่อไปกับศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตราครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณต้น
โอ้โห ต้องบอกว่ามหัศจรรย์ทำเอาคนบางคนตาร้อนไปเลยนะฮะ
<laughs> ก็คุณต้นขอบคุณมากก็จริงๆท่านผู้ชมคงจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมนายพิเชษนี่ทำอะไรเยอะแยะไปหมด
ครับ
ผมก็ต้องเรียนว่าผมไม่ได้ทำคนเดียวนะครับ
อืม
ผมเป็นผู้ประสานงานหลักนะครับ
ครับ
แล้วนักวิทยาศาสตร์ที่เข้ามาร่วมกันทำไม่ว่าเป็น Operation BIM ก็ดี
อืม
สูตรผลิตภัณฑ์สูตร SlimSAFE ก็ดี
ครับ
มีองค์กรของเราทำงานกันอย่างต่อเนื่องจำนวนมากนะครับ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้ Jack of all trades
อ่า
นะจริงๆเราเป็น master ของแต่ละอัน
ไม่ใช่ ครับ
แต่ไม่เพียงแต่ว่าไม่ใช่คนเดียว
ครับ
เราร่วมกันหลายๆคนในโครงการ เหลาขาเรียวเร็วเหลาเอวเพรียวไว
แล้วเอวเรียวไว
ที่เราใช้เป็นสโลแกนในปีนี้
ครับ
ก็เกิดขึ้นเพื่อที่จะแสดงให้ ผู้ที่สนใจ
อืม
ดูว่าชมว่าคุณสามารถเหลาขาเหลาเอวได้ตัวคุณเอง
ครับ
เพราะที่ผ่านมาครับสูตรผลิตภัณฑ์ SlimSAFE ของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ
อืม
โดยเฉพาะยิ่งเมื่อเราไปแสดงประสิทธิภาพโดยการ นวดลดรอบเอว
ครับ
นะครับฮือฮามากนะฮะฮือฮามากเราได้มีการสร้างสถิติโลกด้วย
อืม ครับ
ซ้ำนะครับแต่หลายๆคนเริ่มจะเข้าใจว่าไอ้ผลิตภัณฑ์ของเรามันจะใช้ได้ผลก็ต่อเมื่อมีคนมาช่วยนวด
อ่าอ่าฮะ
เราก็ได้มีการสร้างเหตุการณ์ว่าคุณไม่ต้องไปนวดหรอกนะให้คนนวดหรอกคุณทาของคุณเองเพียงทาพาเพรียวอยู่แล้วแหละนะฮะ
อ่าแค่ทา
ทาไปเรื่อยๆนะแต่คนก็ยังไม่เชื่อเพราะนั้นก็เลยจัดการแข่งขันให้มันสนุกสนานกันไป
อืมฮึ อ่า
นะเหลาขาแล้วก็มันลดไปเท่าไหร่เหลาเอวมันลดไปอย่างไรนะครับ
ครับ มันลดเพราะอะไร
ครับสาเหตุที่ลดนะครับเพราะว่า SlimSAFE มันซึมเข้าไป
ครับ
ในใต้ ในบริเวณที่ชั้นผิวหนังตรงนั้นนะฮะแล้วมันก็จะไปเร่งการเผาผลาญไขมัน
ชั้นผิวหนัง ครับ
โดยป้อนไขมันในเซลล์นี่นะที่อยู่ในเซลล์เข้าไปในเตาเผา
อืม
ไขมัน
ครับ
แล้วเผาให้เป็นพลังงานให้เราได้ใช้ให้เซลล์นั้นได้ใช้อวัยวะซึ่งมีเซลล์เหล่านั้นอยู่ก็มีพลังงานมากขึ้น
อืม คือพูดง่ายๆ เข้าไปกระตุ้นให้ไขมันที่มีอยู่ถูกเอาไปใช้งาน
ไขมัน เผาให้กลายเป็นพลังงานครับไขมันเดิมมันก็หายไปพลังงานเราก็เกิดนะทีนี้เมื่อเรามีพลังงานเกิดขึ้น
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราก็ไม่จำเป็นต้องมีอาหารมาป้อน
ครับ
เพราะอาหารมื้อต่อไปเนี่ยมื้อที่แล้วเนี่ยที่เรากินเข้าไปไม่ได้ถูกเอาไปใช้เพราะ
ก็ยังใช้ไม่หมดอ่าฮะ
SlimSAFE ของเราไปเอาไขมันไปใช้แทน
ก็คือพูดง่ายๆปฏิกิริยาของร่างกายไม่ได้มีความอยากกิน
ใช่ครับ
ไม่ได้ต้องการพลังงานเพิ่มมากขึ้นจากอาหาร
ใช่ครับ แต่มันเอาพลังงานจากไขมัน
ที่เหลืออยู่
ที่ส่วนเกินที่เรามีอยู่
อ่าอ่าฮะ
แต่ถ้าเราไม่เอามาจากไขมันที่เราไม่เกินก็คงจะไม่ดีนะครับเพราะร่างกาย
ครับ ถ้าคนที่ไม่มีแฟตเลยไม่มีไขมันสะสมเลย
SlimSAFE ก็จะไม่ทำงานเลย
ก็ไม่เกิดผลอะไร
ครับเพราะของเรามันจะช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันเท่านั้นเอง
แล้วมันจะเกิดอันตรายไหมฮะอาจารย์
ไม่มีปัญหาครับนี่คือกระบวนการธรรมชาตินะครับแล้วสิ่งที่เราใช้มาก็มาจากผลส้มแขกนะฮะ
อืม ครับ
ซึ่งเราสกัดโดยเอาสารพิษนั้นออกไปซะ
อืม
แล้วก็มีการทดสอบใน3สถาบันทางการแพทย์
ครับ
ชัดเจน
อืม
แล้วครั้งสุดท้ายก็ทำที่โรงพยาบาลชั้นหนึ่งของประเทศไทย
อืม
แล้วแถมยังมีสถาบันเดิมสแกน
ครับ
ซึ่งเป็นสถาบันเครื่องสำอางที่ทั่วโลกรู้จัก
อืม
มายืนยันประสิทธิภาพว่าใช้ได้ผลปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงนะครับ
ปฏิกิริยาอันหนึ่งที่คนควบคุมน้ำหนักลดน้ำหนัก
ครับ
จะกลัวคือการกลับมา
ใช่ใช่ครับ
หรือโยโย่ที่ว่า
ใช่ครับคือคนที่โยโย่กลับมาก็เนื่องจากระหว่างใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยร่างกายโหย เพราะ ร่างกายถูกบังคับไม่ให้กินโดยไปกดจุดหิวไม่ให้หิว
อืม ไม่ว่าจะกดระบบประสาทกดระบบเรื่องของกระเพาะต่างๆการหลั่งสารน้ำย่อยอะไรก็ว่าไป
ครับ ใช่ ใช่ แต่ร่างกายของเรามันต้องการอาหารตลอดเวลา
ครับ
แล้วเมื่อเราไม่ได้เอาเข้าไปทำไงครับร่างกายของเราโหยใช่ไหม
อืม
แน่นอนเมื่อเราโหยไม่ได้กินอาหารร่างกายก็ผอมลงครับไขมันเอ่ยกล้ามเนื้อเลยก็ค่อยๆลดลงไป
ครับ
นะฮะแต่เมื่อไหร่ที่เราผอมจนได้ที่แล้ว เราหยุดยาเหล่านั้นแล้วหยุดเป็นเหล่านั้นแล้วอะไรเกิดขึ้นครับความโหยในร่างกายมันก็กระตุ้น
มันเด้งกลับมา
ก็กระตุ้นให้เราสวาปามแก้แค้นดิใช่ไหมฮะ
ก็หนักขึ้นเลย
ก็ ครับแต่พอกินเข้าไปมาก
อืม
ในระหว่างที่เราใช้ยาประเภทนี้ร่างกายมันถูกปรับให้เผาผลาญไขมันน้อยลงเผาผลาญอาหารน้อยลงเพราะมันไม่มีอะไรเข้าไป
อ่า อ่า
เมื่อภาวะการเผาผลาญไขมันช้าลง
ครับ
ทันทีที่เราหยุดใช้ผลิตภัณฑ์ประเภทนั้นเราไปกินอาหารมากขึ้นอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นกินมากเผาผลาญน้อยก็บวมเลย
อืม ก็เลยกลับมาเป็นสองเท่าสามเท่าอย่างที่หลายคนเรียกว่าโยโย่
คราวนี้ สองเท่าสามเท่าที่เราว่าโยโย่ครับ
อ๋อ
ผลิตภัณฑ์ของเรามันไม่ได้ทำหน้าที่อย่างนั้นนะครับ
อืม
เราทำเป็นลักษณะปกตินะฮะ
ครับ
ธรรมชาติเผาผลาญไขมันอย่างไร เราก็เพียงแต่ไปทำให้ธรรมชาติแสดงประสิทธิภาพมากขึ้น
อืมฮึ
ก็แค่นั้นเอง
อืมฮึ
แล้วเมื่อเราใช้ไปในระหว่างที่ใช้เรามีพลังงานเกิดขึ้นตลอดเวลาเพราะฉะนั้นร่างกายของเราไม่โหย
อืม
เราเพียงแต่กินน้อยลงเท่ากับที่เราเคยกินเกิน
อืมฮึ ครับ
จนสร้างเป็นไขมันส่วนเกินโดยไม่รู้ตัว
คือโดยปกติทุกวันนี้มนุษย์เราเนี่ยรับประทานอาหารโดยเฉพาะคนไทยเนี่ย
ครับ
รับประทานอาหารเพื่อแปรรูปไปเป็นพลังงานเนี่ย
ใช่ครับ
เกินความจำเป็น
โดยที่เราไม่รู้ตัว
โดยที่ไม่รู้ตัว
เมื่อไม่รู้ตัวส่วนที่เกินความจำเป็นก็กลายเป็นไขมัน
เพราะเรามัวแต่คิดว่ากินให้อิ่มนั่นคือพลังงานที่ต้องการซึ่งจริงๆไม่ใช่
ครับครับ จริงๆเนี่ยคุณต้น เวลาอิ่ม มันจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราหยุดกินประมาณสัก10 นาที
ครับ
พอ10 นาทีโอ๊ยทำไมอืดจัง
อืม
กินเกินไปแล้วโดยที่เราไม่รู้ตัว
นะเพราะเรากินเร็ว
ครับอย่างเช่นคุณต้นเคยกิน
เคี้ยวไม่ละเอียด
ข้าวต้มตอนดึกไหม
แต่ก่อนเป็นนะเดี๋ยวนี้น้อยลงแล้ว
เดี๋ยวนี้กลัวแล้ว
เดี๋ยวนี้กลัว
พอเรากินตอนกินสักหน่อยโอ้แต่กลับไปถึงบ้านเอ้ยทำไมมันอิ่มจังนะนั่นก็เป็นว่าอาการอิ่มเนี่ยมันออกมาสัก10
เออ เออ
นาทีทีหลังแล้วเราก็กินเกินโดยไม่รู้ตัวนั่นเองนะครับ
อืม อืเพราะฉะนั้นวันนี้อย่างที่เราได้เห็นภาพกิจกรรมทั้งหมดยืนยันได้
ครับ
นะครับว่าสิ่งที่เราทำไปเราไม่ได้ทำเกินหลักการทางวิทยาศาสตร์
ครับ
มันไม่ได้ความมหัศจรรย์อะไรที่ทำให้ร่างกายเราผอมได้โดยมีไปการกระตุ้น
ครับ ครับ
นอกเหนือจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเพราะฉะนั้นคนที่มีไขมันสะสมไม่มากพอก็จะไม่มีผล
ครับ ครับแต่ถ้ามีไขมันเยอะมีไขมันนิ่ม
อ๋อ อืม
ประสิทธิภาพเหลือร้ายเลยนะครับอย่างเช่นเรามีคนที่มาเหลาขาหนึ่งชั่วโมง
เออ ครับ
ลดไปถึง6 เซนติเมตรนะฮะมีคนที่มาเหลาเอว
เออ บอกเป็นนิ้วๆอะฮะ
ลดไปเนี่ยไป7 เซนติเมตรทำเองนะครับ
ครับ
ไม่มีคนช่วยนะครับทำเองเพราะฉะนั้นแต่ว่าบางคนทำไมลดเยอะบางคนทำไมลดน้อยก็สาเหตุก็เนื่องจากว่าการเผาผลาญมันเกิดขึ้นช้าและเร็วนะฮะ
อืม อืม ครับ
แล้วช้าและเร็วมันก็ขึ้นอยู่กับว่าไขมันเรามีมากและน้อยด้วย
อืม ครับ
คนที่มีไขมันเยอะไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์อะไรมาก่อนแล้วก็ไขมันเหลวๆ
อืม
กลุ่มนี้ มหัศจรรย์เลยจะเห็นผลชัดเจนเร็วมากแต่คนไหนก็ตามที่ผ่านสังเวียน
ครับ อืม
คือหมายความว่าใช้มาแล้วแทบทุกชนิด
ครับ
จนกระทั่งหมดปัญญาแล้วล่ะจะมาหาสิ่งที่ดีกว่า
อ่า ครับ
มาใช้ของเราของเราไม่ใช่ยาวิเศษอ่ะ
ไม่ใช่ปุ๊บเห็นปั๊บ
ของเราก็
มันต้องใช้เวลา
ช่วยก็ยังดูไม่อยู่ตราบใดที่มีไขมันมันก็ลง
ครับ
นะครับแต่ไม่ใช่ลงวิเศษวิโสแบบที่คนที่เหมือนกับคนที่ไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์มาเลย
อืม
นะครับ
ครับ
มันตรงนี้ก็ชัดเจนว่าคนที่ใช้ได้ผลก็คือหนึ่งคนที่มีไขมัน
อืม
นิ่ม
ครับ
ไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนมาก่อนเลยนะครับ
อืม
แล้วถ้าคนที่มีไขมันเยอะๆถ้าต้องการที่จะให้ได้ผลเร็วออกกำลังกายร่วมด้วย
ครับก็จะยิ่งดี
นะฮะ ก็จะยิ่งดีเพราะว่าข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ของเราระบุว่าถ้าในระหว่างที่ใช้
อืม
SlimSAFE ของเราเนี่ยฮะถ้ามีออกกำลังกายร่วมด้วยการเผาผลาญไขมันจะถูกเร่งเป็นทวีคูณ
คือพูดง่ายๆ Input ก็ต้องลดน้อยลง
ใช่ครับ
Process เพิ่มอีกนิดหนึ่ง Output ก็จะได้ผลอย่างที่เราต้องการ
ครับ ครับ คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ในการใช้นะฮะเช้าทาเองเอาเพียงทาพาเพรียวลดไปเอง
ครับ อืม อ่าฮะ
ลดไปเองได้แต่ถ้าจะให้ รวดเร็ว
ครับ
ก็นวดครั้งเดียวเพรียวทันใจก็ให้คนช่วยนวด
นี่
นะฮะทีนี้ต่อไปก็คือว่านวดครั้งเดียวเพรียวทันใจโอ้ฉันลดไป2นิ้ว3นิ้วสะสมมาเป็น10ปีโอ้ลดพรวดไปอย่างนี้เป็นอย่างนี้ตลอดไปได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ครับ
ไม่ได้
คุณต้องมีไว้คู่กายจะได้เพรียวสบายตลอดกาลครับ
อืม ครับ
แล้วผลิตภัณฑ์นี้ปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงแน่นอนเพราะผ่านการทดสอบใน3สถาบันทางการแพทย์มาแล้วนะครับ
ครับเอาละครับและนั่นก็คือเรื่องราวของ Trimming Fantasia นะครับจากบทสรุปของอาจารย์พิเชษฐ์นะครับขอบคุณอาจารย์มากครับ
ครับสวัสดีครับคุณต้นครับ